ก็กลับมาพบกับ พี่เจส Med Easy กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะคะ ก็จะมาเฉลยข้อสอบ USMLE Quiz นะคะ ประจำสัปดาห์กันนะคะ วันนี้ก็จะมา เฉลยคำตอบนะคะ แล้วก็อธิบายให้ฟังเนาะว่าข้อสอบข้อนี้นั้นเขากล่าวถึงอะไร นะคะ พูด มีบทสรุปว่าอย่างไรและ choice ใดเป็น choice ที่ถูกต้องเพราะอะไรนะคะ และตอนท้ายเราก็จะมาสรุปกันนะคะว่าหลังจากที่เราได้วิเคราะห์โจทย์ข้อนี้แล้ว เราได้อะไรจากโจทย์นี้นะคะ เอาละค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ โจทย์เขาถามว่าผู้ป่วยชายอายุ 65 ปีนะคะ มาพบแพทย์ด้วยอาการอ่อนเพลีย แล้วก็มีความเหนื่อยล้านะคะ มีการเปลี่ยนแปลงทางการมองเห็นด้วยนะคะ เปลี่ยนแปลงการมองเห็นนะ แล้วก็มีการพบว่า ความดันโลหิตนั้นที่เช็ค vital sign นะคะอยู่ที่ 150 95 มิลลิเมตรประหลอดนะ จากการตรวจสอบ พบนะคะก็พบว่ามีการสะสมของไขมันบนหน้าท้องนะคะ บนหัวไหล่นะ หรือที่เราเรียกว่า Buffalo Hump นะคะ แล้วก็มีใบหน้ากลมนะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่า Moon Face หรือว่าใบหน้าวงพระจันทร์นะคะ แล้วก็มีรอยแตกสีแดงปนม่วงเล็กน้อยบนหน้าท้องนะคะ แล้วก็มีรอยช้ำหลายจุดบนแขนนะ แล้วก็ผู้ป่วยนั้นก็มีการความสามารถในการมองเห็นที่ลดลงด้วยนะคะ อาการจากการผลตรวจร่างกายของผู้ป่วยเรารายนี้นั้นบ่งชี้ชัดเจนนะถึงโรคคุชชิ่งหรือว่าคุชชิ่งซินโดรมนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นภาวะที่เกิดจากการได้รับ คอร์ติซอลนะคะในระดับสูงเป็นเวลานานนะก็จะมีลักษณะความอ่อนเพลียความเหนื่อยล้าการเปลี่ยนแปลงการมองเห็นความดันสูงอ้วนนะคะใบหน้ากลมแล้วก็ มีรอยแตกนะคะสีแดงม่วงบนหน้าท้องนะการตรวจร่างกายนี้ก็ตรงกับสาเหตุของโรคคุชชิ่งนั่นเองนะคะโรคคุชชิ่งหรือว่า Cushing disease นั้นนะเกิดจาก เนื้องอกในต่อมใต้สมองนะคะที่หลั่งฮอร์โมน ACTH หรือว่า Adrenocorticotropic Hormone มากเกินไปนะมันก็จะกระตุ้น ซึ่งจากฮอร์โมนตัวนี้ก็จะกระตุ้นต่อมหมวกไตให้ผลิตคอร์ติซอลนะคะเนื้องอกในต่อมหมวกไตนะก็คือจะเกิดขึ้นหลังจากที่ มีการผลิตคอร์ติซอลโดยตรงมากเกินไปนะคะภาวะ ACTH นี้มันก็มี 2 แบบนะคะแบบหนึ่งมาจากเกิดจากการต่อมใต้สมองกับเนื้องอกอีกแบบหนึ่งคือไม่ได้เกิดมาจากต่อมใต้สมองหลั่ง ACTH แต่เกิดจากการใช้ยากลูติโคสเตียรอยด์มากเกินไปหรือใช้เวลานานหรือว่าใช้สเตียรอยด์ ยาวนานต่อเนื่องสะสมนะ ก็มันจะสามารถแบ่งได้เป็น 2 สาเหตุนะคะ แบบที่มาจากต่อมใต้สมองกับแบบที่ ไม่ได้มาจากต่อมใต้สมอง แต่เป็นการใช้สเตียรอยด์มากเกินไปนั่นเองนะคะ เพื่อการวินิจฉัยแล้วก็แยกแยะของ สาเหตุของคุชชิ่งก็ต้องมีการ ทดสอบหลายอย่างที่ใช้นะ ใน choice ต่างๆนะ A B C D E F ก็คือเป็นการ ทดสอบนะคะ ข้อ A นะคะเขาก็บอกว่าเป็นการเก็บปัสสาวะ 24 ชั่วโมงของคอร์ติซอลนะคะ การทดสอบนี้ก็จะวัดปริมาณการขับคอร์ติซอลใน 1 วันนะ มันจะมีประโยชน์ในการคัดกรองเบื้องต้น แต่ไม่เฉพาะเจาะจงในการที่จะระบุ specific ถึงสาเหตุได้นะคะเอาละค่ะแล้วก็มาดูข้อ B นะคะ ข้อ B เขาบอกว่า high dose dexamethasone suppression test นะคะ ก็คือการทดสอบการยับยั้งด้วย dexamethasone ขนาดสูง high dose นะคะ การทดสอบนี้จะช่วยการแยกแยะระหว่างโรคคุชชิ่งที่มาจากต่อมใต้สมอง และการผลิต ACTH แบบที่ไม่ได้มาจากต่อมใต้สมองในโรคคุชชิ่งนะคะ เด็กซาเมทาโซนในขนาดที่สูงนั้นก็จะ ยับยั้งระดับคอร์ติซอลนะแล้วแต่ในการผลิต ACTH ที่ไม่ได้มาจากต่อมใต้สมองก็จะไม่ทำเช่นนั้น ดังนั้นการ test นี้นะคะก็จะเฉพาะเจาะจงมากขึ้นในการแยกแยะระหว่างสาเหตุทั้งสองนะ เพราะฉะนั้นข้อ B ข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะอ้าวแล้วมาดูข้อ C นะคะ ข้อ C low dose dexamethasone suppression test นะคะ อันนี้จะเป็นการทดสอบการยับยั้งด้วยเด็กซาเมทาโซนขนาดต่ำ ใช้เป็นการทดสอบคัดกรองสำหรับโรคคุชชิ่งก็จริง แต่มันไม่เฉพาะเจาะจงสำหรับการกำหนดสาเหตุนะคะ ส่วนข้อ D นะคะ เป็นการวัดความเข้มข้นของคอร์ติซอลหลังจากการให้ ACTH การทดสอบนี้จะช่วยประเมินความสามารถของต่อมหมวกไตในการผลิตคอร์ติซอลนะคะ แต่มันไม่เฉพาะเจาะจงสำหรับสาเหตุของคุชชิ่งนะ ต่อมาข้อ E นะคะ ข้อ E ก็จะเป็นการ ทดสอบความเข้มข้นของคอร์ติซอลในน้ำลายเวลาเที่ยงคืน การทดสอบนี้นะก็จะวัดระดับของคอร์ติซอลในช่วงเวลาที่ควรจะต่ำนะคะ มีประโยชน์มากในการวินิจฉัยโรคคุชชิ่งแต่มันไม่ได้ทำสำหรับการระบุสาเหตุนะ และข้อสุดท้ายข้อ F choice F นะคะ choice F ก็คือว่า ซีรั่ม ACTH level นะคะ ก็คือระดับฮอร์โมน ACTH ในเลือดนั่นเองนะ การวัด ACTH ก็จะสามารถช่วยแยกแยะระหว่างสาเหตุที่เกิดขึ้น กับ ACTH เช่นเนื้องอกในต่อมใต้สมอง หรือที่ไม่มาจากต่อมใต้สมอง และสาเหตุที่มาจากที่ไม่ขึ้นกับ ACTH เช่นเนื้องอกต่อมหมวกไตนะ โดยการพิจารณาจากความเฉพาะเจาะจงในการยืนยันสาเหตุที่น่าจะเป็นนะ เพราะฉะนั้น choice B นะคะ การเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของฮอร์โมนหลังจากการใช้ เด็กซ่าเมทาโซนในขนาดที่สูง เป็นตัวเลือกที่เฉพาะเจาะจงที่สุดในทุก choice ที่กล่าวมาทั้งหมดนะการทดสอบนี้สามารถแยกแยะระหว่างสาเหตุที่เกิดจากต่อมใต้สมอง และที่ไม่มาจากต่อมใต้สมองในสภาวะของ ACTH นั้น ก็จะเกี่ยวข้องมากที่สุดสำหรับผู้ป่วยเคสนี้นะคะ เอาละค่ะ หลังจากการที่เราได้มาฟังโจทย์แล้วก็ฟังเฉลยนะ แล้วก็มาวิเคราะห์ choice กันแล้วนะ ก็จะสรุปว่า ข้อสอบนี้เราได้อะไรจากโจทย์นี้บ้างนะ เราก็จะได้รับรู้ถึงการตรวจสอบนะคะ การ test ของ โรค Cushing syndrome นะว่าควรจะ test อะไรเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็เราก็จะได้ รู้ถึง ตัวที่สาเหตุนะคะ sign and symptom นะคะของโรคคุชชิ่งหรือว่า Cushing disease นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ผู้ติดตามทุกท่าน ลูกเพจทุกท่านที่ติดตามเพจ Med Easy นะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์นะคะ จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็พี่เจษหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะมาติดตามกด Subscribe นะ กดไลค์กดแชร์ และ วันข้างหน้าก็คงจะได้มีโอกาสรับใช้ทุกท่านนะคะ วันนี้ขอขอบคุณค่ะจากใจเลยนะคะ เพจเรียนแพทย์ฟิลิปปินส์ Med Easy ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ